สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องปุ๊บปั๊บ Animal นะครับผมคลิปนี้ก็จะพามาอัปเดตนะครับเจ้าน้องๆนะครับสามตัว Green Cheek นะว่าเป็นถึงไปถึงไหนกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาป้อนกันนะครับวันนี้ก็ป้อนได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วแหละนะแต่ว่า แต่ว่าตอนแรกๆวันแรกๆนี่ป้อนโอ้โหไม่ยอมกินเลยนะครับก็เลยป้อนให้ไปนิดนึงนะครับยัดเข้าไปยัดเข้าไปแล้วก็ เอ่อ ให้เขาหิวพอเขาหิวเริ่มกินเป็นละตอนนี้เริ่มกินเป็นละเดี๋ยวเราไปดูกันว่า โตไปถึงไหนกันแล้วเป็นยังไงไปดูกันครับ อาหารนกนะครับก็จะเป็นของตัวเนี้ยนะครับ นูทริเบิร์ดนะครับผมใช้ของนูทริเบิร์ดตัวนี้นะ แล้วก็เอ่อ เอาน้ำร้อนใส่นะครับหนึ่งช้อนนะก็เยอะอยู่นะครับเพราะว่าต้องป้อนเจ้าลอดช่องด้วยนะเดี๋ยวเราไปอัปเดตลอดช่องด้วยเนาะลอดช่องก็บินออกนอกบ้านไปนะครับข้ามฝั่งไปไปเกาะอยู่ต้นมะพร้าวนะครับรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงจะลงมานะเรียกอยู่นั่นแหละถึงจะลงมานะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้จากนั้นกำลังเห่อปีกก็เลยบินออกนอกบ้านไปเลยโอ้ยคือใจหายแวบเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกินชี้กันก่อนนะ ตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดนะ ตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดก็ ขนกำลังออกนะครับเสร็จแล้วก็ดูเรามาดู ดูท้องเขา อืม ท้องเขาก็แดงนะถ้าจะเป็น เป็นพายแหละนะครับแต่ว่าออกส้มๆน่าจะเป็น rare item rare item ตัวนี้ก็จะ ดูสวยๆหน่อยนะครับมา เรามาป้อนกันดีกว่านะ อืมนะครับก็กินเก่งแล้วนะกินเก่งแล้วนะกินเก่งแล้ว นี่ฮะเห็นไหมชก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  ตอนแรกไม่ยอมเลยนะก็ต้องง้างง้างปากอย่างเงี้ยง้างปากแล้วก็ให้เขากิน นะครับ ก็ยังกินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ หลอดอุ่นๆหลอดอุ่นๆ เห็นไหมเห็นไหม ถ้าหิวมากๆบางน้องๆนะครับท่านใดนะครับดูอยู่ก็ เอ่อ ถ้าล้วงจากรางมาแล้วก็ไม่ยอมกินก็ป้อนเขานิดนึงนะครับให้เขารู้ว่าตัวนี้คือหลอดสลิงนะคืออาหารของเขานะ พอ เขาไม่ยอมกินก็ปล่อยเขาจนเขาหิวจัดๆเงี้ยแล้วก็ป้อนเขาเลยมันก็กินยังไงก็กินนะครับมีนกก็ยังไงเขาก็กิน มือเราก็ประคองไว้อย่างนี้นะไม่ให้เขาหายไปทางอื่น เพราะว่าบางที อาจจะทำให้เปื้อนได้เนาะ เห็นไหม ตอนนี้ เห็นหลอดสลิงไม่ได้แล้วนะครับชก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  ชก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 กินเยอะนะครับเริ่มกินเยอะแล้ว ผมก็จะใช้ สิบซีซี ตัวนี้ก็จะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะผมป้อนเช้าเย็นเช้าเย็นไง ไม่เอาเที่ยงนะไม่เอาไม่ไม่ได้เอาเที่ยงนะครับ อาจจะเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาโตขึ้นเรื่อยๆเนาะก็ต้องใส่อาจจะ อย่าเยอะมากเยอะมากก็ไม่ดีน้อยมากก็ไม่ดีนะครับ เห็นไหมกินใหญ่เลยกินเก่งมากนะกินเก่งมาก ตัวนี้ เก่งสุดๆรู้สึกจะอิ่มแล้วมั้งอิ่มหรือยังอิ่มหรือยัง แล้วก็ดูถุงตรงใต้ท้องเขานะครับตุงแล้วก็พอนะตุงแล้วก็พอเพราะว่ากินเยอะมากก็ไม่ดีนะครับเยอะมากก็ไม่ดี อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับอิ่มละเลิกร้องละเลิกร้องละ ตัวนี้ตัวนี้จะสวยมากนะผมจะเก็บไว้นะครับเก็บไว้ มาดูพี่ใหญ่เขานะครับ พี่ใหญ่เขาจะออกเป็นบลูพายเป็นออกพายๆหน่อยนะเห็นไหม ปีกเขาจะ ดูไม่เขียวนะครับไม่เขียวออกเป็นพายเป็นแบบออกไปทางบลูบลู นะลูกครึ่งบลูหรือครึ่งบลู แล้วก็ตัวจะดำนะครับท้องดำนะท้องดำเนี่ย หน้าท้อง ขน ขนแรกๆเขานี่ดำนะครับแล้วท้องจะมีแดงหน่อยมีเหลืองนิดๆแซมๆก็ออกจากแค่ออกไปทางบลูนะลูกครึ่งบลูนะครับก็เดี๋ยวเราป้อนกันต่อนะพี่ใหญ่เขา ชกละโชกแล้วตุ๊ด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 นะครับ กินเก่ง กินเป็นแล้วทุกตัวนะฮะ หิวจะจัดเห็นไหมผมปล่อยให้หิวจะจัดเลยนะครับ ถ้าป้อนแล้วไม่ยอมกินก็คือปล่อยเลย นะแล้วก็ตอนเช้าสมมติว่าเอามาใหม่ๆนะล้วงตอนเช้านะครับป้อนเขานิดเดียว ป้อนนิดเดียวจริงนะให้เขาแตะแต่เงี้ยงัดงัดปากเขาเนี่ย นะแล้วก็ให้เขากินแล้วๆนิดนึงนะครับพอนิดนึงแล้วก็ ไม่ยอมกินเลยเขาไม่ยอมกินผมก็ปล่อยเลยนะปล่อยเลยน้องๆทำตามผมก็ได้นะ เอ่อทำตามพี่ก็ได้นะครับแล้วก็ดูดูไว้ด้วยว่า พอเที่ยงก็ได้เช้าเราล้วงมานะไม่ยอมกินเที่ยงเราก็มาลองป้อนอีกทีหนึ่งถ้าเขายังไม่หิวก็ปล่อยเขาไปอีกนะครับจนเขาหิวจนจัดเดี๋ยวเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะร้องเรียกหากินเองเห็นไหมชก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 โอ้รัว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  หิวจัดหิวจัดนะครับ เขาเห็นสลิงเขารู้แล้วไงว่านี่คือสลิงอาหารเขา ตัวนี้ก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะครับ นกอ่าพ่อแม่เขาเป็นรู้สึกว่าจะเป็นพายเนาะ เป็นพายชินนามอนหรืออะไรผมก็ไม่รู้นะก็เรียกสีอะไรก็ไม่รู้มันเยอะมันเยอะหลายสีแต่ว่าไม่เหมือนพ่อแม่เขาเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนแม่เขาตัวเดียวนะครับที่เหลือไม่เหมือนเลยน่าจะมีเลือดสปอกสปิดเลือดอะไรโฟโล่เลือดอะไรไม่รู้เขานะก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ตัวนี้กินน้อยกินไม่เยอะนะครับกินไม่เยอะ เนี่ยอิ่มละ อ่ะอิ่มละ ถ้าอิ่มแล้วเขาจะไม่ค่อยอ้าปากนะครับไม่ยอมอ้าปากกินนะสังเกตง่ายๆ มีบู มีเลือดของบูแซมมาด้วยนะผมก็ไม่รู้มันผสมปนเปกันไปเนาะ นี่เห็นไหมดูปีกเขาเนี่ย เนี่ย ตัวนี้มีปีกบูด้วย นะครับเห็นชัดเจนเลยเห็นไหม นะเห็นไหม เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า มาตัวนี้ ตัวกลางนะครับตัวกลางน้องกลางก็ มี ปลายปีกนี่ก็จะเป็นบลูแซมเหมือนกันนะสวยนะสวยเห็นไหม มีบลูแซมหางส้มนะครับเมื่อกี้หางออกสีน้ำตาลแต่พี่ใหญ่เป็นหางสีน้ำตาลตัวนี้จะเป็นหางออกส้มๆหน่อยเห็นไหมครับน้องๆดู หางออกส้มๆแล้วก็ ตัวท้อง ท้องก็จะเหลืองเหลืองอ๋อยอย่างนี้เลยเห็นไหม เนี่ยเหลืองอ๋อยเลย เหลืองแล้วก็มีแดงนะครับน่าจะเป็น yellow นะ yellow เออ แล้วก็เหลืองนะจากน้องเล็กน้องเล็กเขาจะเป็นปีกส้มนะครับปลายปีกเขาจะเป็นสีส้มตัวนี้จะเป็นเหลือง ก็ <laughs> ไม่รู้มันหลายสายมันหลายสีมากเนาะ นี่โอ้ตัวนี้กินเก่งนะครับตัวนี้กินเก่ง ตัวน้องกลางกับน้องเล็กเขากินเก่งมากนะน้องๆดูด้วยนะครับ สีสามตัวเนี่ยคอกเดียวกันไม่เหมือนกันสักตัวนะ นี่เราก็ให้อาหารเขานะครับ พยายามเอามือเราเนี่ยไม่ได้บีบนะนิ้วชี้กับนิ้วโป้งพี่นะไม่ได้บีบนะครับน้องๆดูด้วยให้ประคองประคองเขาไม่ให้หัวเขาออกซ้ายออกขวาเพราะว่ามันจะเปื้อนมันจะเคลอะนะ ตัวนี้กินเก่งมากกับตัวเล็กกินเก่งมากครับ อืม นะตั้งชื่อให้หน่อยดินะครับเดี๋ยวโหวตตั้งชื่อกันเนาะว่าชื่ออะไรกันบ้างเนาะสามตัวนี้นะครับอิ่มแล้วเรียบร้อยนะครับพอแล้วเราไม่ต้องเอาเยอะนะครับท้องเขาตุงแล้วนะครับท้องเขายื่นเยอะแล้ว ก็ตัวนี้ปีกสีสวยอยู่นะสีสวยอยู่นะครับ น้องๆครับมาตั้งชื่อให้พี่หน่อยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อเดี๋ยวปิดไฟดีกว่า เห็นชัดดีกว่าอ่ะตัวนี้เป็นน้องเป็นพี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่เขา จะเป็น อ๋อน้องกลางน้องกลางตัวตัวตอนนี้น้องกลางใหญ่กว่าพี่ใหญ่ละเห็นไหมนะครับตัวนี้จะเป็นน้องกลางนะครับน้องกลางชื่ออะไรเอ่ยนี่พี่ใหญ่เห็นจะเป็นตัวดำๆนะครับมีออกบลูเยอะหน่อยนะแล้วก็น้องเล็กอยู่นู่นนะฮะ ช่วยตั้งชื่อนะครับตอนนี้ก็เลขหนึ่งนะพี่ใหญ่คือเลขหนึ่งเลขสองนะพิมพ์ในกระทู้ได้เลยนะครับเลขสองแล้วก็เลขสามนะน้องเล็กเลขสามตามนั้นเลยนะช่วยกันโหวตด้วยนะครับว่าตั้งชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อตามนั้นเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเจ้าเอ่อ อย่าลืมตั้งชื่อสามตัวนี้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวต้องกกไฟก่อนนะครับเพราะว่าอากาศ วันนี้เย็นมากนะครับพายุเข้าอากาศเย็น ก็ต้อง เอ่อ รักษาอุณหภูมิให้เขาด้วยนะครับเพราะว่าเขายังเล็กอยู่ขนยังไม่เต็มนะขนยังไม่เต็ม ต่อไปเราก็มาป้อน เอ่อ พี่ลอดช่องนะครับเจ้าลอดช่องกันอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าลอดช่องนะครับพอดีเอาเข้ามาในห้องนะเพราะว่า อัปเดตล่าสุดนะครับ ลอดช่องเนี่ยไป ตอนสองวันก่อนเนี่ยผมป้อนเขานะเอาออกมาข้างนอกบ้านนะครับป้อนเขาเขากำลังเห่อปีกนะครับแล้วก็บินหลุดไปเลยบินวุดออกไปข้างนู่นเลยแล้วก็ไปเกาะฝั่งตรงข้าม ต้นมะพร้าวนู่นนะครับ ไปฝั่งตรงข้ามไปต้นมะพร้าวลงไม่ได้นะ <laughs> ไปเกาะอยู่นู่นเรียกอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครึ่งชั่วโมงถึงจะลงมานะครับแล้วก็มาเกาะอยู่มือผมเรียกอย่างเงี้ย เราช่องเราช่องเราช่องเรียกอย่างเงี้ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับถึงจะลงมานะก็ เหนื่อยกับเขานะครับก็เลย ทางบ้านประชุมกันแล้วครับก็ขลิบปีกเลยนะครับขลิบปีกก่อนรอให้ผัดขนรอบหน้าค่อยหัดบินนะสรุปว่า เพราะว่าอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่อู่เนี่ยอยู่ที่บ้านผมเนี่ยมันอันตรายนะครับเพราะออกไปนี่ก็หน้าบ้านแล้วมันสิบล้อเมื่อตอนเขาบินไปเนี่ยคือสิบล้อบินมาวิ่งมาพอดีนะ แล้วบิดนิดเดียวคือเขาบินขึ้นพอดี ก็เลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกลัวตายนะครับกลัวโดนรถชนตายก็เลยขออนุญาตขลิบปีกก่อนนะน้องๆอาจจะ ท่านใดอยากดูเจ้าลอดช่องบินอิสระก็น่าจะเป็นฤดูกาลหน้านะครับรอผัดขนก่อนเนาะผัดขนก่อนตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาป้อนกันแต่ตาตอนนี้เจ้าเจ้าลอดช่องเนี่ย บินเกาะมือได้แล้วสอนขึ้นมือได้นะครับไต่มือได้แล้วนะ ไต่มือได้นะครับขึ้นมือเอามือมาอย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นได้แล้วแล้วก็ บิน วางไว้ตรงนู้นแล้วก็ให้เขาบินมากินอาหารได้แล้วนะครับก็สอนได้แล้วนะสอนได้แล้ว ตอนนี้นะครับอามานี่เห็นไหมขึ้นมือมาลูกโอ้เก่งเก่งลอดช่องเก่งลอดช่องเก่งเห็นไหมลอดช่องเก่งผมต้องเอามาไว้ในห้องนะ ห้องนี้เพราะว่ากลัวนะครับเมื่อวานเอาออกมาเล่นเขาก็บินเหมือนกันนะบินแต่ว่าบินต่ำดีว่าจับทันนะจับทัน อ่าเกาะคอนเกาะคอนเกาะคอนเกาะนั่นแหละเกาะอยู่นั่นแหละนะครับ ฟับว้าบินมาแล้วบินมาแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ชอบมาเนี่ย ยังไม่เรียกยังไม่ได้เรียกยังไม่ได้เรียกอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดู ลอดช่องบินมาครับฟับอ๋อเกาะนี่เห็นไหมเกาะมาแล้วนะครับเกาะแล้ว ลอดช่องก็บินมาเกาะนี่นะฮะแล้วก็ต้องป้อนเขานะ อ่าผมก็จะสอนอย่างนี้ตลอดนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ฟังว่าให้หยุดนะยัง หิวจัดหิวจัดนะครับไปกลับไป กลับมาขึ้นมือได้เห็นไหมขึ้นมือได้แล้วก็เกาะคอนได้นะครับไม่ไม่ยอมเกาะคอนเลยนะ อ่ะอ่ะเกาะคอนไว้เกาะคอนไว้อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เนี่ยมาละ <laughs> เกาะละนะฮะ ก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เกาะไว้เกาะไว้อย่าเพิ่งเกาะไว้ เกาะคอนไว้นี่ไม่ต้องเกาะนี่ แต่ผมต้องใช้นี่นะกันไว้นี่เห็นไหม บินมาละ เออพอดีไปซื้อนกหวีดมานกหวีดมา นี่ อืมไป อืมอ่ะ ไม่รอเลยไม่รอเลย ก็ขึ้นมือ มือ อืมเก่งแล้วเห็นไหม ได้แล้วครับ เราก็ซ้อมซ้อมอย่างนี้นะ ไปไหนแล้วเนาะเห็นไหม ก็จะเป็นอย่างนี้แหละบินไปมั่วซั่วเห็นไหม ไม่ยอมฟังนะครับไม่ยอมฟัง เราเราช่อง บินไปสเปเฮละมั่วไปหมดละ มาบินมานะครับเดี๋ยวเราต้องเอาบินมา อืมเก่งเก่ง นะครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อ นี่ เอาช่องขึ้นเนอะ ไม่ยอมขึ้นเลยอันนี้ นี่ ต้องสลับมือนะ นี่นะครับ นี่เก่งเก่ง เห็นไหมก็ เขาก็บินเริ่มบินได้แล้วนะ ไป นี่ก่อนอยู่นู่นก่อน มา นี่เก่งนะครับ คือเขาบินได้ไม่ไกลนะบินแล้วเขาก็ล่อนลงเพราะว่าผมผมขีบอ่าผมขีบปีกไปแล้วนะขีบปีกไปแล้วไป ไปโน่นไปโน่น เกาะคอนไว้เกาะคอนไม่ยอมเกาะคอนเลย <laughs> นะเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ เห็นไหมครับน้องๆมันไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่นะ เห็นไหม ก็ค่อนข้างที่จะดื้ออยู่นะ มาลูก อันนี้ก็ไต่ขึ้นมือได้อะไรได้นะครับเตะเตะเตาะคางเงี้ยเนี่ยโอ้เก่งเก่งเก่ง นะครับก็ซ้อมอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับซ้อมอย่างนี้ก่อนก็ได้นะ อ่า นี่นะ ผมก็จะวิวิทเหรอ ตัวนี้ก่อน อ่า อ่าโอเค อืม อืม อืมเก่ง อืมโอเค อืมเก่ง เก่งเก่งเก่ง อืม อืมเก่ง ครับ อินดี้นะอินดี้นะเจ้าลอดช่อง เก่ง เริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มแล้ว ขึ้นมา อืม มาบินทีนี้เราบินกันดีกว่า เห็นไหมเอ่ยน้องๆเห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ ขึ้นมือนี่เกาะคอนไว้ อืมเก่งครับเก่งอืม มา เกาะคอนไว้เกาะคอนไว้อ้าวอ้าวอ้าวเละเลยเละเลย <laughs> อืมเก่ง ไม่อิ่มละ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  ถ้าเล่นอย่างเงี้ยถ้าถ้าเขากัดอย่างเงี้ยคือเขาอิ่มแล้วนะครับเขาอิ่มแล้วเห็นไหมเขาจะกัดเล่นอย่างเงี้ยเลย นะถูอะไรอย่างเงี้ย ไม่กินละโอเค ไม่กินแล้วก็พอนะ พอแล้วนะ อ่า นะ ซ้อมขึ้นมือขึ้นขึ้นมือขึ้นมือมา ขึ้นมือมาเร็ว โอเคอ่ะรักกัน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 นี่เขาจะอยู่อย่างนี้รักกันรักกัน นะ มานี่มา ตึ๊บ อ่ะนะ นี่เยี่ยมไหมเก่งจังเลยเก่งจังเก่งจังเก่งจังกินไหมกินไหม อ่ากินกิน อ่าโอเคขึ้นมือขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาดิ อ่าดูมือดูมือ อืม เก่ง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  นั่นมองจะออกไปข้างนอกนะ มาเราช่องมา นั่น จะวิ่งไปไหนเห็นไหมหักซะเนาะ ไปไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็บิน <laughs> นี่ไง ถ้าเขาไม่ฟังก็ก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็บินไปมั่วไปหมดแล้วนะมาลูกมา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 อยู่ใต้นี้ละมามา เกาะมาเกาะมาเออ เกาะมา นี่นะฮะเจ้าลอดช่องนะครับ ไป ก็อืม นี่นะ ยังไงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวแรกๆนะก็ดูตอนนี้แผลของพี่ก็ เต็มแขนแล้วนะนี่นะฮะนี่เห็นแผลไหมดูดิ ฝีมือเจ้าเท้าลอดช่องนะครับคมมากนะ ข้างนี้เหมือนกันนะครับนี่ก็ใช่นะ หมดเลยทั้งแขนเลยนะครับจะจะเป็นช่วงนี้หน้าหนาวด้วยก็เลยได้ใส่เสื้อสีเสื้อกันหนาวด้วยก็โชคดีไปว่าเซฟแขนตัวเองไปด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะอย่าลืมนะบ๊ายบาย